ฟูนฟูนนอนเนี่ยแล้วหมาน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 เห็ดตับเต่าครับปะนี่หมานแล้วหมานแล้ว
โอ้
ขาซ้ำแขนครับพี่น้อง ขาซ้ำแขน
ซ้ำเขียนดิเลย <laughs> ตั้งโคโลอยู่พี่น้อง
ไม่ปาดไม่ได้ไม่ปาดหมดแดงกัดตา
บัดดอกนี่ขาว่าแต่ขาเห็ดตับเต่าค่ะพี่น้อง
ขา ทั้งขาทั้งดอก
ป
พี่น้องเฮ็ดตับัเต่าบ่เนี่ย
ด สุดยอด สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเขาโขกเขาปลาคือเก่าค่ะ สิมานโมมานก็ตามไปลุ้นไปชมกันค่ะ เลาะป่าบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องสามสี่ป่าเนาะ ที่ว่าอยู่ไกลที่สุด
เมนครับ
น้องบัวตากแดด น้องแวง
มกเตา
มกเตาอัน ปลาดงดังค่ะไป
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนคือเอาครับมื้อนี้ หลายพิกัด <laughs> บ่ฮู้ว่าเฮาสิ
ไม่รู้ว่าจะตกพิกัดไหน
ตกพิกัดใดหมานพิกัดใดเนาะครับ
มา
ครับดอกแรกแหกหมานครับมาซ้อมเมืองเฮ็ดตับเต่ากันครับ นี่ครับโอ
โอ้้
ยดอกครับ
ย อลังการงานเฮ็ด
ดอกแรกของเฮา ดอกแรกแหกหมาน
เอาเลยเด้อ
เอาเลย
จับแล้ว อุ้ย
พอดอกแรกสิมีดอกสองบ่ครับดอกสองดอกสามดอกสี่ครับพี่น้อง
บ่ได้มาส่ง
เมียนบ่ได้มาซ้อมสองสามมือ
สองมื้อ
มาหลุนมาชมนักกันครับว่า มื้อนี้เฮาสิได้เต็มตาหรือสิได้ พอแกล้งหรือสิได้ตาเปล่าครับพี่น้อง
สิได้เตาปลา
อืม
<laughs>
แต่ว่าดอกแรกเฮาก็ ดอกบักใหญ่เลยครับ
ไป
ไปครับขอให้ทีมงานสาวกรรณิกาโชคดีครับ มันหมานครับมื้อนี้
อุ้ย สามดอกนี่แต่ดอกก่อสร้าง
บ่เอาแล้วครับพี่น้องเอา
พี่มาพี่
ดอกที่สองของเฮาครับอุ้ย ปาด สอง สองดอกผู้ใดมีสองใบ
อืม
มันดิหมานแล้วครับพี่น้องอุ้ยสองผู้ใดน่ะ
อืม แพ็คคู
หมานหมานครับพี่น้องเอาแล้วพี่น้อง
ไปพุ่น ไปพุ่นไปพุ่น
แต้มสองแต้มสามมาแล้วพ่อไปอีกนะ
เพราะว่าพอเห็น เออพุ่นได้บ้านเปิงสูง้
โอ ยนั่น ดอกบักใหญ่ครับปาด อีพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอก
ว้า
แต่ว่าบ่ท่าน เสียหายครับอุ้ย
โอ้ยแข็งโปกเลยนี่มันโยกมันดินมันพุย
ปาดอุ้ย มีพอแต่ดอกแฝดเนาะ
อืม
ปาด
ปื๊ด
พอสามอันกับขาแฝด ทั้งสามครับ
แน่มึงสิให้เบิ่งฟัง
นี่ยังหนายังแน่นอยู่คือเก่าครับพี่น้อง ปาดสามดอกเต็มตาครับพี่น้อง
ดอกมันจะ
อู้ สามดอกเต็มตาดอกใหญ่ครับ
ตั้งใดแล้วบัดนี้ โอ้
มีหลุ่นมีหลุ่นนี้ครับไป
มันมาละบานเปิ้งเซิงผูกดอกนึงพี่
เฮ้ย นั่นโอ้นั่น หมานหมานหมานพี่น้อง อุ้ย
เออ
เอ้า
ดอกเห็ดเพิ่นโยกได้เนาะ
อุ้ย
มันอันนี้แหม
เมียนหัก
มันหากมันบ่แบบว่ามันบ่ติดมัน
ผล
ดินมันพุย
เมียนฝนตกควบกับเศร้า
อืม
เห็นอีกบ่
ยังเดี๋ยวก่อน
อ๋อหมานแล้วเฮามื้อนี้ เดี๋ยวก็เจออีกครับพี่น้อง
เหลืองข้ามค่ะ
ถูกต้องครับ เน่าไปดอกหนึ่ง
ขาลายค่ะพี่น้อง
นะขาลายนะ โอ้ยว่าแต่ผึ่งตอง ขาลายอีกดอกครับ ผมมองละน้อยครับมองละดอก จะเริ่มสิไหวไปเนี่ยแหละครับ
ห่างแล้วล่ะค่ะ
ห่างแล้ว
ถ้าเบิ่งเห็ดรุ่นใหม่สิเป็นเห็ดอิหยัง
มื้อนี้ก็ถือว่าพ่อได้เก็บครับพี่น้อง จะเฮาสิได้เก็บซ้ำใดครับ คนก็ ปลาแตกสุมือครับมื้อนี้หมอเนยางสองชั่วโมงก็บ่ได้ก็มีครับ ผู้หมานผู้บ่ล่ะครับผู้เข้าก่อนกับหมานก่อนผู้เข้าหลังกับหมานหลังครับ ดอกหนึงครับ ดอกงามๆบังตาเขาล่ะคืนนี้ <laughs> คนออกปลาคนเขาปลาวื่นๆครับพี่น้องโอ้ยด้อกนี่แม่
โอ ยค่ะ
เออ
เอ้าวันนี้มันแต่เห็ดดอกใหญ่ๆบิ๊กๆค่ะ
เมียน คือสิหมาหนีนะ ยางในจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ แดดบ่ออก
เห็ดขาลายเพิ่นก็ออกก็สิหมดสุดเพิ่นแล้วล่ะ
เมียน
แต่ว่านี่พอออกใหม่อยู่เด้ อ้าวบ้านได้มาจูดบั้งไฟอีก
อืม รอลุ้นว่าเห็ดรอบหน้าเห็ดอะไรจะออกครับพี่น้อง
อืม
สงสัยสิเห็ดละโงกหรือเห็ดหยัง
ตาที่เฮ็ดคุ้มเลย
<laughs> เห็ดขมยูคากับบ่ทันออกอยู่พี่น้องเอ้ยทางอื่นเพิ่นเก็บคักเก็บแหน่อะแท้ ทางเฮาเป็นจะได้ จะบ่ออก อีกสามดอกพอรู้รั่วเลยครับบัดนี้ มานี่
เร็วเร็ว
เหยียบได้นั่น
เร็ว
ระวัง
ไหย่างได้
พี่พี่พี่
กันนี้ได้เห็ด
นี่ดอกหนึ่ง พี่เอาดอกพี่ก่อน ถ่ายดอกหนึ่งสิเก็บดอกหนึ่งเอา บ่พอเฮ็ดหลายมื้อนี้ มีแต่บ่าวสวิตพอเลยบัดนี้เด้อ
กันนี้ก็ยังไม่เจอนำเขาเลย
เอา ข้างหลังมีอีกหนึ่งดอกไปย่าง ไปย่างไป นั่นละคุณมองใหม่ นี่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  นี่ดอกเบอเริ่มเลย เบอเริ่มเบอเร่อเลยนี่ เห็นไหม
มันออกอยู่ไต่เนาะก็เลยบ่ได้ส่ง
แมนนี่โอ้ย หมานครับพี่น้องมื้อนี้
มันก็อู้
<laughs> มีแต่โอ้ยดอกใหญ่ๆสิเต็มตาเลยเด้อครับคุณ
ยขา ตับเต่าดอกไงแฮะ
<laughs> แม่น มีรุ่นมีรุ่น มีรุ่นล้นอีกแล้วครับวันนี้
พอหมู่กับนี่เห็นเหรอคะ
มีแต่ดอกเบลอบลามื้อนี้ เราแล้วก็หาต่อไป ดวงแมงมุมเลย
ตัวนี้ดอกน้อย
อ่า
ว้าตัวนี้กำลังงาม
เอาไป เฮ้ยนี่เอาใบใหม่ออกเออ
นี่พี่น้อง
เอา
กำลังจูมเลยค่ะ
จูมพอจูมสองครับมื้อ้นี้
โอ
ใครสิคิดว่าสิมาหมาน <laughs> นี่ครับ จูมงาม
แต่ตอนนี้บ่มีคนค่ะบ่มีคนขึ้นมาสงสัยเพิ่นคิดว่าเห็ด เพราะว่าเราขึ้นมาพอหมู่หนึ่งเราก็เลยกลับมาใหม่ค่ะ
แมน มื้อนี้ครับก็เลยขึ้นมาใหม่ครับพี่น้อง
อืม เห็ด
ยังมีให้เก็บอยู่ดอกงามๆครับ
จุ่มงาม
เห็นบ่คันพอเป็นรุ่นนี้เพิ่นก็จิ เป็นรุ่นของเพิ่นได้ นี่ครับ
มีหลุนหนองมาอีก
แม่น อุ้ยหลีคักดอกนี่
โอ้ ย
เกือบบ่เห็น
กว่าจะแนมเห็นได้ คือว่าอะไรกันพี่น้อง
ความสามารถพิเศษครับดอกนี้
อือหือ เป็นข่อยก็บ่ได้ซองเห็นดอก
พอคือยัง
แล้วมื้อนี้พ่อเฮ็ดตับเต่าแล้วเด้
<laughs> พอพ่อดอกคือยัง อุ้ยพอคือกัน เดี๋ยวสิพาไปเต่าต่อ <laughs> ไปหาหมาน รุ่นตองตัวนี้เอาได้บ่ครับ
มันบ่แม่นตองดอกมันเป็นเห็ดผึ้งขาลาย
แข็งบ่ บ่แม่น
อุ้ยอย่าเถียงเถอะ
นะ บ่เถียงก็บ่เถียง
แต่ขาเป็นเห็ดผึ้งข้ามบ่
นะ
อือเห็ดผึ้งข้าม อู้ดู
<laughs> แข็งบ่แข็งดีอยู่
แข็งเลยเนาะ
นั่น
เห็ดผึ้งข้ามใหญ่อู้เด้อเด้อ
อู้ตุ้ย
มื้อนี้แม่เห็ดแม่
ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆครับมื้อนี้ เต็มตาเร็วแน่เด้อพี่น้อง
มาเรื่องเครื่องคาง
มาสองคนหาเห็ดคนเดียวครับมื้อนี้
ว่าไป
สองดอก
ผึ้งข้ามค่ะตัวนี้
อืม ข้ามลูกติดครับตัวนี้ข้ามลูกติด
เห็น ขาบ่ล่ะ เห็นขาบ่ เห็นขาเห็ดบ่
ครับ
คือบ่เห็นดอกเนาะ เห็ดผึ้งข้ามอีหลีค่ะ
เห็นแล้ว นี่ครับ ตาเฮตาได้บ่
ขาลายจะ
อู้ขาไหล
ได้อยู่แล้วแหละขาลาย
ตัวนั้นดอกหนึ่งอุ้ย เปลี่ยนบ่
อืม
ดอกน้อย
อืมขาเพิ่นเปื่อยแล้วห้อยเหยียบเด้อนี่
อุ้ยเสียแล้ว
อืม
นี่
เฮ็ดผึ้งอันนั้นขจร
ขจร ต้นด้นพอครับเพชร
มา
ดอกแรกของเพิ่นครับเผิงขาลาย
โอ้ยอย่าหาว่า
เฮ็ดเผิงขาลาย บ่
อืม
ข้ามครับ ออกมาหาเห็ดตับเต่าครับเมืองบ้านเมิดครับพี่น้อง
โอเค บ่เต็มก็จักสิว่าจังได๋ล่ะล่ะบัดนี้
แมนเมืองดอกแต่ละดอกครับโอ้ย
ความหมานเต็มตาล่ะพี่น้องหากแต่ว่า <laughs> อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ต้นนี้ดินมันเป็นดินถามเด้อค่ะบ่คือ
แมน
บ่คือดินหมองดินทรายหมองเฮาเก็บหมองหั่น
ตัวนี้ห่างหลาย
อืมต้นนี้หากเพิ่นสินั่น เป็นดินคือดินเหนียว เบิ่งหากอีพ่ออีแม่
ไม่เจอเลย
โอ้เอาออกยาก
คือ ตัดเลยไม่หยัง เออ อุ้ยหักจำหักใหม่เลย
ฝนตกน้ำสิท่วมเห็ดตับเต่าแล้ว
แมน คือสิได้เก็บรอบสุดท้ายแล้วเนาะ
ผึ่งเหลืองค่ะโอ้ ยังได้พอดอกสวยอยู่ค่ะพี่น้อง
แมนน้ำบ่ท่วมก็ยังได้เก็บอยู่
ว่าแต่ เอาสิบ่แม่น
แมน
ก็ยังหมานเต็มตาอยู่เด้อค่ะ มาพี่
ยังมีดอกงามๆให้เก็บอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอุ้ยเป็นเงาเลยตรงนั้นน่ะ
อุ้ย ต้นนั้นเป็นเงา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแดดเนาะ พูด
อุ้ยคุณครับ
ไปทางพุ่นจะไปทางพุ่น
นี่ เขาทางนี้ว่าได้เลยนี่นี่ครับเป็นเงาเลยครับ นี่ครับอุ้ย จมเป็นเงาเลย
ไหนกันเนี่ย
เห็นแล้วไม่เห็นจังได
บ่ข่อยสิเอาภาพนิ่ง ความงาม
นิ่งไม่ได้
อย่างนั้นแฮะ อืม เออเนียนครับ
นี่ครับ ซีครับนี่เออ เกือบเหยียบครับพี่น้องออกไหม ยังมีไหมยังมีไหม
มันนั่งเผาเห็ด นี่มันนั่งเผาเห็ดอยู่
โอ้ย เกือบเหยียบ
โอ้ยตาย
อุ้ยหน่อยป้านี่สิเห็น
เป็นยังวะ ก็จังสีว่ะ
ฟูนฟูนนอนเนี่ยแล้วหมาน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 เห็ดตับเต่าครับป้านี่หมานแล้วหมานแล้วหมานเห็ดตับเต่าเอา
ว้ายบ่ได้มาสองมือ
เมียน
ของแท้มาแล้ว
สวยๆอีกแล้วครับพี่น้อง
หูบ่ว่าเห็นไหนจังใด
ฮะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ป่ะ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตเอากระตาก่อน
ไป ไปนำไป เอออุ้ยเกือบล้ม ปาด ปาดที่โถปาดที่โถ ปาดที่ปาดที่โถโหหิวปาด เอาเอาต้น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 ไม้หนีออกเนี่ยเออ โอ้ย
นี่
ห้ามแห้งจุ่มครับ
สัตว์หมอ
สัตว์ สัตว์อยู่
นี
เฮ้ย
่ โอ้ย
ไปไป ไปดอกนั่น โอ้ย ชัดเจนเอา
เดี๋ยว มันบอกข่อยสัตว์ปันใดมันหมอกหมอก เอาบ่
เอาเอาแล้ว
อย่างบ่
แยงแล้ว
โอเค
เอา
เก็บแล้วนะ
ภาพเก็บภาพนำเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย บ่ได้ลีลาหรอกครับ
โอ้
ขาซ้ำแขนครับพี่น้อง ขาซ้ำแขน
ซ้ำเขียนดิเลย เดี๋ยว เพิ่งนกเอียง
มาพี่ นี่
โอ้ยของของ โอ้ย เขื่อหน่อย
ลมคูบกัน มือกดหัวผัวจุ่มน้ำก็พอแห้ง ตาย
มกไปนี้เลย
เหลือแต่ซื้อ
มกไปนี้ ว่าเอากลับนำบ่ได้
มาพี่จุ่มหนึ่ง
โอ้ยงามตัวละ
พอแล้ว ตัวนี้สวยมากเลย นี่นี่
เดี๋ยวเอาใบไม้ออกก่อนนะ
เออนี่
เก็บภาพก่อน ปั๊บได้ไหม
เอาเลย อืม บ้านสำนีนี่กำลังสวยเลยพี่น้อง
กำลังเสร็จ <laughs> ตั้งโคโลอยู่พี่น้อง
ไม่ปาดไม่ได้ไม่ปาดหมดแดงกัดตา หมดแดง
<laughs> เอา
หมดแดง
นี่เฮียปัก
นี่ลงตามอีกเห็นไหม
นี่
นั่นละอุ้ยใหญ่ๆเลย เหลือง สามดอกครับพุ่น พุ่นก็
โอ้ดอกนึง
เฮ้ย อ่ะ
มามาเห็ดผึ้งเหลืองแล้วพี่น้องบัดนี้ ไม่ผิดหวังจริงๆเว้ย
ดึงนั่นละ หักหลายหักหลาย
อย่ามาเถอะพี่ ปูดอกใหญ่เนาะดุดเข้าไปเอาจะเอาได้
โอ
คอยบ่ไปดอก้
ย ขาไหม
ดอกใหญ่น่ะ
ดอกแข็งแข็งตึงตึง ฟังเสียง
ฟังเสียงกันได้ได้ยินแต่เสียงหายใจ
มืออุ้ย
ให้อีกดอกหนึ่ง มันบังค่ะ
ดอดดอดดอดไงโอ้ดอกไง
เข้ายาก มันบังเข้ายาก
เมียนมึง
เปิดดอกนี่ขาว่าแต่ขาเห็ดตับเต่าค่ะพี่น้อง
ขา ทั้งขาทั้งดอก
เป
พี่น้องเฮ็ดตับเต่าบ่เนี่ย
ิด สุดยอด
อื้อ
นี่ เออ คนนี้บ่ต้องเห็นดอกเห็ดค่ะ
อืม
<laughs> มันเข้ายาก โอ้ยแต่ละดอก
มองนี่ดอกใหญ่เนาะ
งามกระดอกเอาตัดตัวนี้น้ำ นี่
โอ้
ของแท้
อืม
อืม
ใหญ่งามแห่งมึง
นะ
แบบนี้
อย่าเผาจับ
โอเคยัง
เอาเลยให้กล่องมันจับก่อนเลยเนาะ
ฮะอุ้ยหัวหักโอ้ย
นั่น
มือกระสันหิวเข่าแล้วพี่น้องไว้นี้ละ
เว้ย
ดอกนึงครับ สองดอกครับคู่เลยต้น หมานคู่ครับ
ต้องการภาพนิ่งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยบางทีเก็บซะ เก็บปัญญาตกหักแต่
นี่ก็เขาดีอยู่ครับ หากหยาดขาหายพี่ดอกหนึ่ง
มือสั่น
มือ
นี่เจ้ากาย
เฮ้ย
เฮ็ด
เอ้า บ่เลี้ยวบ่เห็น
เอ้ยต้องเห็นบ่เนาะ
อ่ะ
สี่ดอก
มือสั่นเนี่ยแหละครับพี่น้องข้าวเสาว่าถ้าได้กิน หาเห็ดกำลังมั่นครับ
เรียกว่าสิบ่พอผัดพ่อผัดพ่อนำปัด
แมน
อืม
บังไม้
เห็นบ่
เนียนหักสิเป็นเห็ดเพิงหยัง
โอ้เห็ดผึ่งขาลายบ่เสียบ
บ่
อืม
เอาบ่
จักบ่หู
จักเสียบ่
ตะวันบ่เสียบ
บ่ ออกเลือดๆเนาะบ่เอาดอก
อืม อืม
ไปไว้นี้แหละ
มันบ่เสียบ
ตายไปเฮือนแล้วครับบัดนี้หมานโอ้หมานอีกแล้วครับพี่น้อง
สุดๆ โอ้ย
นี่โอ
ว่าแต่สิ้บ่หมาน
ย แมน
อลังการค่ะ โอ้
สุดๆหันมาไหมห
ขอแต่ดอกัใหญ่ๆงามๆอืม
น นี่ดอกไงพี่ทั้งพี่ อู้งามครับพี่น้องพี่ ทั้งพี่ก็งามจูมตูมเออใหญ่ๆ
สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปละเด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้ากะตาบ่มีอัน
ตาบ่ปิตีน
ตีน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ในเด้อค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้สู้ สู้กันยังหมานคือเก่าอยู่
แมน
พอให้เพิ่งค้าลายเนาะค่ะกะพอเป็นหมูอยู่บัดนี้มาได้เฮ็ดผึ่งเหลืองเป็นหมูเนาะเลี้ยงเลี้ยงมองละดอกสองดอกสามดอกเฮ็ดผึ่งตับเต่าเนี่ยค่ะ
มาหาเผือกตับเต่าครับ
หมูแหลกกับพอเป็นเฮ็ดผึ่งตับเต่าบ้านเนาะ
แมน
ถือว่าหมานค่ะเต็มตาคือเก่ามาตรฐานยังคงที่
นี่
<laughs> ไปละค่ะพี่น้อง
มือใดสิบ่มีมาตรฐานครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกะอู้ยพี่น้อง
<laughs> หายากค่ะเฮ็ดออกบ่ทัน
แมน
ออกบ่ทันคนเก็บ ผลก็มาแห้งมันนี้มันก็จังไดดอก
ย่างให้ถือต้องหูครับ
ก็บ่ฮู้มองก็
บ่หูมองกัดบ่ได้ครับย่างตะเลิดนี่ยากครับ
บ่ว่าหายากค่ะ
ไปครับลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี่ครับ
อืมก็คือว่า เข้าไปมองที่เคยออกเนาะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ